สวัสดีครับวันนี้ฮะบอสจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศนะครับที่ผมเนี่ยดีใจมาก วันนี้บอสจะเดี๋ยว <laughs> บอสจะพามาดูรักบี้นะครับ รอบ Qualify World Cup Series ระหว่างอเมริกาเจอกับแคนาดานะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่สนาม Infinity Park นะฮะ ตอนนี้คนเริ่มเข้าแถวที่กำลังจะเข้าไปในสนามแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ พาลูกๆและครอบครัวทุกคนมา <laughs> มาดูด้วยกันนะฮะลากมาลำบากด้วยกัน เดี๋ยววันนี้บรรยากาศการแข่งขันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างติดตามบอสและครอบครัวได้ใน bossybossonstory เข้ามาใน stadium แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีมนะแคนาดากับอเมริกากำลัง warm up กันอยู่นะครับ แล้วก็เกมจะเริ่มตอนประมาณทุ่มหนึ่งตอนนี้บอสเข้าสนามมาตอนหกโมงเย็นนะครับ
Canada, we stand on guard for thee. What so proudly we hailed at the twilight's fight, o'er the ramparts we watched were so gallantly
Why does it
o'er the land of the free.
You see a left wearing the number eleven today. Change of direction offers an opportunity, perhaps shut down very quickly. They will need to recycle this ball. They do so successfully. Ruben de Haas.
มาถึงในช่วงเวลาครึ่งหลังแล้วนะครับ อเมริกานำมาตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งหลังนี่ก็เริ่มไปประมาณสัก สิบ นาทีแล้ว ก็ยังนำห่างออกไปอีกนะครับ สามสิบสาม ต่อ เก้า ตอนนี้นะฮะ ก็ดูแล้วน่าจะเหนือกว่าแคนาดาในวันนี้นะครับ ยังไงก็บรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอเคเลยนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวด้วยนะฮะ ลมพัดสบายนะครับ ยังไงเดี๋ยวบอลลองเก็บภาพบรรยากาศรอบๆสนามที่ Infinity Park ไปฝากแล้วกันครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ดูแล้วคะแนนขาดเหมือนกันนะครับ อเมริกานี่นำอยู่เยอะเลยนะฮะแล้วก็พอดีฝนตกลงมาด้วยนะครับบอสก็เลยต้องพา ลูกกับ มินตี้กลับบ้านแล้วล่ะนะฮะก็ยังไงคงจะเห็นบรรยากาศครับที่อาจจะแตกต่างจากที่เราเคยเห็นนะครับ วันนี้ก็เลยพามาชมกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกับบอสใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ